อ๋อ สองฮูอยู่นำกันแล้วบ่ยาย
จังซี่ล่ะลูก ก็มีซุฮูนี่ล่ะ
เตี้ย อ๋อ
แม่ใหญ่เลี้ยงไผแม่นอยู่เพราะปานนี้แล้ว
อ๋อ หาเบิ่งจังซี่เห็นบ่
เออ นี่ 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 มันก็สิเป็นฮูโซโวอยู่นี่ นี่ นี่
อ๋อ อ๋อ มันอ้นขึ้นจังซั่น โอ้ นั่นบ่ฮูจีนูน
แต่ว่าลางโตมันก็บ่อยู่ มันออก หาลางเทื่อเฮาก็
นี่นะ นี่ นี่ฮูจีนูน
เออ นั่น นั่น นั่น
โอ้ นั่นบ่ โอ้ โซโว โอ้ เดี๋ยวสิ คันเห็นหนูสิน้องลองกลนเบิ่งอยู่ ยายสิกลนให้เบิ่ง
กลน
โอ้ย โอ้ย
150 โตบ่น้อยแล้วลูก
ได้หลายเลยเนาะ รู้จนสอนเถอะ
นั่นยา
เออ ได้ล่ะนะ เอาล่ะ เออ กลนลงคราวเดียวก็ได้ล่ะพี่น้องนี่ โตเพิ่น
โอ้ย ก็บ่เลิกล่ะลูก นั่นน่ะ
เอาล่ะ
ตัวหนึ่งคนเอานี่
โอ้ เอาเบิด เอาฮอดจิโปม
อีหยังขวางหน้าเฮา มึงแม่ใหญ่เบียงเหยียดกะแข้งเพียงขา
เออ แม่นอยู่เนาะ คนจังซี่เด้อล่ะ ผู้เฒ่า
ฟังแล้ว
เอาแล้ว แล้วคนเขาเดี๋ยวเราได้ละปะท้องเนี่ย บ่ให้เราได้หลายแต่จังใดเนาะ เอาแล้ว
แม่ใหญ่นั่นน่ะแล้วเก่ง
อายุเท่าไหร่ยาย 74 ป๊าด เอาละอ่อนซ้อนนี่ หนูละอ่อนซ้อน หนูละอ่อนซ้อนนี่หลีอะ ผู้เฒ่านี่ เออ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน ผู้เฒ่าอายุหลายๆ แล้วยังแข็งแรง หนูอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเด้ หนูคิดพ้อแม่เจ้าของ แม่ยายเถียนแหม แล้วเรา 77 นึง เราไปไสบ่ได้ล่ะ โอ้ก็หนูเลยอ่อนซ้อนผู้เฒ่า มันแข็งแรงเนาะ แต่ว่าดีว่าเราบ่มีโรคมีภัยหยังแหม
โอ้
เรามีแต่หลง
โอ้ นี่ก๋วยที่โปมก๋วยหนึ่ง
อ๋อ กลน กลน
เดี๋ยวยายอยู่นี่นะ
กลน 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 ลูกกลน
นี่เราก็กลนจิโปมอยู่
บ่ได้แนวมากินกับพ่อกับไผกับพอนี่เด้อ
เออ
เอาไปแกงสวย
เอาไปแกงใส่ เออ
แม่นเอาโลด
เอาไปแกงใส่ขี้นูนพอดีเนาะยายเนาะ
เออ
บรรยากาศกลนจิโปมขี้นูนเนาะ
เห็นบ่ล่ะ
ได้ทาง
คือบ่เห็นอันฮู คือบ่เห็นโตมันล่ะอุ่น อุ่นยังไปหลายๆ ยังไปเลิกๆ
โอ้ มันอ้นขึ้นมาหลาย ดินหลาย แสดงว่ามันฮูเลิก นี่ล่ะ นี่ล่ะ กรณีว่าบ่อยากกลนก็คือแบบนี้ติ
เว้ากันว่าถ้าบ่มีผู้เอามันแซงมาปลูกนี่คือสิม่วน
หนูสิเอามันแซงมาปลูกอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ ทางนั้นได้ล่ะ
เอามันแซงมาปลูก
ทางนั้นได้อีกล่ะ บ่ได้กลนกะซ่าง ขอให้ได้เอามาปลูกให้มันขึ้นน่ะแหม
ให้มันแผ่แม่
เออ ให้มันแผ่น่ะแหม เออ อยากให้มันแผ่แหม มันสิสูญพันธุ์เนาะ
เออ
มันสิเบิด
แนวหน้าทางเขาเจ้าอ่อนขุด
แม่น แม่นจ้ะ เพราะว่าหนูมีหัวน้อยอยู่
เอาไปปลูกกันว่ามันหัวเพิ่มผุนได้แม่
โว้ย
บรรยากาศหาของป่าพี่น้อง สว ขยัน โอ้ย เก่งคัก
ก็บ่เมื่อยบ่เมื่อยแหล้วเนาะ ผู้เฒ่าเนาะมัน
อายุ 70 กว่า โอ้ย จะพูดเก่งๆ ขนาดเจ้าของแค่ 50 ก็ส่ำนี่ล่ะเนาะ
โอ้ย ลูกเอ้ย โอ้ย ตายซ้ำ
ไม่หยังล่ะ บ่ได้ โอ้ย ยุงก็หลายพุ่นเนาะ
เขาลอกคราบ เสียมไม่ใหญ่ที่สุด
โอ้ ลอกคราบติ
นั่นแหละเจ้า
ได้บ่ล่ะ
เจ้าอยู่เลิกหลาย ข่อยเลยกวดเจ้ามาขี้แตกจ่อย
เออ โอ้ ตัวใหญ่คัก อีโปมอยู่นี่แหม
อีโปมก็ตัวใหญ่ๆ พุ่น
อีโปมอยู่นี่คือตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่กว่านี้บ่ยาย อยู่คำแม่นศอกตัวน้อยเนาะ ปะท้องเนาะ ตัวจิจอย ไปบัดนี้
ไปแม่ไป โอ้ย จังซี่ละลูก จังซี่ละ ถูพากันถูไถไปจังซี่ละ ขนาดแม่ใหญ่ 64 แม่ใหญ่อะไรละ
อ้าว เดี๋ยว <laughs> คนละหุ่นเนาะ
ยกดากขึ้นแล้ว
อันนั้นเราหุ่นคล่องแคล่วเนาะ เราแข็งแรง โอ้ บรรยากาศหามา หาของป่ามื้อนี้ม่วนๆ เนาะ พ่อ สว พี่น้อง ม่วนๆ สว คนขยันเด้อ แถวบ้านยายปิก ยังอีกอ่ะ
ขยัน
ก้นหยัง คลิปนี้แค่นี้นะคะ ม่วนๆ ไปพี่น้อง
กำลังกายอยู่ได้กินพร้อม